สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tao Channel ครับผมวันนี้พาพี่ๆมาตกปลาอยู่สระครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับเราจะตกอยู่ตรงสระนี่แหละครับ เหยื่อวันนี้นะครับผมก็จะใช้นี่ครับ นี่ครับ ให้กีบ ผสมน้ำครับแล้วก็ตกเลย <laughs> มีแบบตกสปิวแล้วก็ตกแบบหน้าดินครับวันนี้ หลังจากที่ห่างหายไปนานครับไม่ได้ตกนาน <laughs> วันนี้กลับมาแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศเรา มีปลาตายด้วยครับตรงนี้ ฝั่งนู้นก็มีครับ โอเคครับมาเตรียมอุปกรณ์กันดีกว่าครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหม ครับตอนนี้เราก็ได้ทิ้งเหยื่อลงไปแล้วครับตอนนี้เป็นหน้าดินครับคันนี้ อันนี้เป็นสปิวครับนี่ครับ มีสปิวหนึ่งแล้วก็หน้าดินอันหนึ่งครับ <laughs> ขาตั้งกล้องผมหักไปแล้ว <laughs> นี่ครับ ตกปลาวันแรกขาตั้งกล้องหักเลย นี่ครับได้หักไปแล้วครับผมก็ได้ใช้มือถือครับตอนนี้ เฮ้ยสปิวเรามีอาการครับสปิว สปิวเรามีอาการนะครับตัวนี้ไปแล้วครับ น่าจะเป็นปลาเล็กมาตอด หรือเปล่า นะครับ ตัวนี้เราก็ใช้มือถือครับขาตั้งกล้องได้หักไปแล้ว <laughs> โอเคครับมาลุ้นกันครับ ครับมีอาการครับมีอาการนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ อาจจะเป็นปลาเล็กมาต่อเหยื่อเราก็ได้ครับนะครับ โอเคครับผมใส่เหยื่อแล้วครับไม้ที่สองเรามาแล้วครับเมื่อกี้เหยื่อหมดครับผม <laughs> มาครับไม้ที่สองเราจะมีอาการอะไรไหม ครับ อยู่ใกล้ๆฝั่งนี่นะครับ นี่ครับแล้วก็นั่งลุ้นต่อไปครับผม เหยื่อนี่ครับเป็นไฮเกรดผสมน้ำครับแล้วก็ตกเลยครับ ส่วนหน้าดินเราก็ยังเงียบๆเหมือนเดิม โอเคครับมาลุ้นสปิวกันดีกว่าครับผม ว่าจะมีอาการอีกไหม นะครับมีอาการแล้วครับตอนนี้ โอ้ยปลาขึ้นข้างหน้าแล้วครับ <laughs> อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นปลาเล็กมาต่อเหยื่อแล้วครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวมีอาการอะไรผมถ่ายให้ดูอีกทีครับผมลุ้นกันต่อไปครับ โอเคครับตอนนี้สปิวเรามีอาการนะครับ เหมือนมีปลาเล็กมาตอดเล่นครับผมตอนนี้ ส่วนหน้าดินเราก็เงียบๆไปแล้วครับ ไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่ แต่สปิวเรามีปลาเล็กมาตอดเรื่อยๆครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลงวิมาแล้วครับนี่ครับ <laughs> มาแล้วครับ มีอาการนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับนี่ อุ้ยอุ้ยติดครับอุ้ย อุ้ยโดนครับผม อุ้ยเป็นปลานิลครับ นี่ครับไซส์สวยๆไม่กินเบามากเลยครับ ผมดึงขึ้นเลยแล้วกันครับ มาแล้วครับปลาตัวแรก <laughs> เป็นปลานิลครับผมนี่ อู้นี่ครับผมปลาตัวแรกแล้วครับ อุ้ย นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยๆเลยครับนี่ นี่ครับผม <laughs> สปิวเราทำงานนะครับตัวนี้เหลือหน้าดิน เหลือหน้าดินนะครับตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับโอเคครับแต้มแรกเรามาแล้วครับเป็นปลานิลไซส์สวยๆครับผม โอเคครับผม โอเคครับไม้ที่สามมาครับเมื่อกี้เราได้เป็นปลานิลตัวใหญ่ไปครับตัวนึง <laughs> ไซส์สวยๆครับโอเคครับมาลุ้นไม้ที่สามกันครับ นี่ครับผมก็โยนใกล้ๆฝั่งนี่นะครับ นี่ครับโยนใกล้ๆฝั่งเอาครับ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับพอดี ขาตั้งกล้องผมหักครับผม <laughs> มาตกปลามันแรกก็หักเลยครับนี่ครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ มาลุ้นกันต่อครับว่าเราจะได้อีกตัวไหม โอเคครับตัวนี้สปิวเรามีอาการแล้วครับเหมือนมีปลามาตอดครับผมอุ้ยอุ้ย อุ้ยหน้าดินเราโดนแล้วครับหน้าดินเราโดนแล้วครับ โอ้โหหน้าดินโดนแล้วครับผม เดี๋ยวผมขอวัดก่อน <laughs> เรียบร้อยครับผมหน้าดินเราโดนแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ปลาในไซส์สวยๆเลยครับโอ้โห นี่ครับ โดนแล้วครับหน้าดินเรา <laughs> เป็นปลาในครับ ไซส์สวยๆเลยครับเดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนครับ โอเคมาแล้วครับเอาขึ้นได้แล้วครับโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยครับตัวนี้เป็นปลาในครับผม ไซส์สวยๆนะครับหน้าดินเราโดนแล้วครับ <laughs> นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับผม ปลาในครับผม นี่ครับหน้าดินเราโดนแล้วครับผม <laughs> โอ้โห นี่ครับ ไซส์สวยๆครับผม โอเคครับเราจะปล่อยมันไปครับผมเอาแต่ปลานี้สปิวเราก็โดนครับสปิวเราโดนนะครับสปิวเราโดนนะครับ หมุด เกาะเบ็ดตัวนี้ โอเคครับมาลุ้นกันยาวๆครับผม เดี๋ยววางสปิวก่อน <laughs> นี่ครับปลาในเราครับ หน้าดินครับทำงานแล้ว โอเคครับเราจะปล่อยไปนะครับเราเอาแค่ปลานิลนะครับผม นี่ครับมาลุ้น ไม้ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับ <laughs> โอเคครับ นี่ครับเราก็อยู่ตรงฝั่งเหมือนเดิมครับผมสปิวเรา นี่ครับหน้าดินเราก็ กว้างไปแล้วครับเมื่อกี้ได้เป็นปลาในครับไซส์สวยๆเลยครับผมเมื่อกี้เนี่ย แต่ปล่อยไปครับเอาแค่ปลานิลครับ นี่ครับ สปิวเราก็ลงแล้วครับกับหน้าดิน โอ้โห อันนี้เป็น บ่อเลี้ยงนะครับ มาตกเอาปลานิลครับผมไปทำกับข้าวตอนเย็นครับผม นี่ครับ สระนี้ก็จะมีปลานิลปลาดุก ปลาหนังครับแล้วก็ปลาในครับอยู่นี่ครับ แต่วันนี้เราจะมาเอาปลานิลครับผม <laughs> โอเคครับมาลุ้นกันต่อไปครับผมว่าจะได้ตัวไหม ตอนนี้ แดดออกครึ้มอยู่ครับมีทั้งแดดมีทั้งครึ้มครับวันนี้ ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่า โอเคครับเดี๋ยวมีอาการอะไรเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีครับผม สปิวมีอาการนะครับผมสปิวมีอาการนะครับ นี่ครับไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าพี่พี่จะเห็นหรือเปล่าครับผม กล้องจะสั่นๆหน่อยนะครับ <laughs> พอดีขาตั้งกล้องผมหักครับผม นี่ครับ โอเคครับนิ่งไปแล้วครับผม น่าจะเป็นปลาเล็กมาต่อเล่นครับ ครับเงียบไปครับเดี๋ยวผมเช็คดูก่อนครับผม เฮ้ยเหยื่อเรายังอยู่ครับ โอเคครับ ดูใกล้ๆฝั่งนี่ครับผม อุ้ยมาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับวัดเลยครับผมวัดเลยครับอู้ติด เป็นปลาตะเพียนครับผมนี่ครับนี่ครับ ใสสวยๆเรียบร้อยครับผมหลุดพอดีเลย นี่ครับผม <laughs> มาแล้วครับไซส์สวยๆครับอุ้ยนี่ เป็นปลาตะเพียนนะครับผม นึกว่าปลาใหญ่ดึงซะจมเลย นี่ครับได้มาอีกหนึ่งแต้มครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม เมื่อกี้เป็นปลาตะเพียนครับผมปล่อยไปครับเราเอาแต่ปลานิลครับผม นี่ครับโยนใกล้ๆฝั่งนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ได้ปลาตะเพียนไปอีกหนึ่งแต้มครับ แต่เราจะเอาปลานิลนะครับผม โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับ ว่าเราจะได้ปลานิลหรือเปล่า หน้าดินเราก็ยังเงียบเหมือนเดิมครับผม มาดูสปิวกันดีกว่าครับ บรรยากาศก็ ดีครับแต่ร้อนนิดหน่อยลมไม่ค่อยมีครับนี่ครับบรรยากาศสระครับ มี3สระนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นครับ กล้องจะสั่นๆหน่อยนะครับ ผมไม่มีขาตั้งกล้องครับ โอเคครับ ชิวๆครับวันหยุดพักผ่อนครับผม โอเคครับเดี๋ยวมีอาการอะไรผมถ่ายให้ดูอีกทีครับผม โอเคครับสปิวเรามีอาการอีกแล้วครับนี่ครับไปแล้วครับจมแล้วครับ จมแล้วครับวัดเลยครับผม ตัวใหญ่ครับ อู้ นี่ครับปลาตัวใหญ่ครับตัวนี้น่าจะเป็นปลาทับทิมครับ นี่ครับมาแล้วครับอีกแต้มหนึ่งครับผม ไซส์สวยๆครับผม ขอปลาขึ้นก่อนครับ นี่มาแล้วครับผม น่าจะเป็นปลาทับทิมครับนี่ครับอย่างนี้ตัวใหญ่ครับเก็บครับผมตัวนี้ ไซส์สวยๆครับ นี่ครับมันเกาะนิดเดียวเองครับเนี่ย เกาะปากปลานิดเดียวเองครับเกือบหลุด นี่ครับลุ้นกันต่อไปครับ โอ้ยครับใส่เหยื่อเสร็จแล้วครับผม เมื่อกี้ได้ปลานิลไซส์ใหญ่ครับ มา ตรงนี้นะครับใกล้ๆนี่แหละตรงฝั่งนี่แหละ นี่ครับอยู่ใกล้ๆฝั่งเลยนะครับผม เมื่อกี้ก็ได้เป็นปลาทับทิมครับไซส์ใหญ่ๆครับผม เสือหน้าดินแล้วก็เนี่ยเหมือนเดิมครับหน้าดินส่วนมากจะได้ปลาตัวใหญ่ครับ ปลาใหญ่ ริมฝั่งแล้วก็เอาเนี่ยปลาเล็กครับปลาตะเพียนปลานิลนี่นะครับ บางทีก็ได้ไซส์ใหญ่เหมือนเมื่อกี้ครับ เหยื่อแล้วเหลือครับผม เอามาเต็มที่ วันนี้ อากาศร้อนๆครับอุ้ยปลามันโดดตรงนู้นครับ วันนี้อากาศร้อนๆครับ ลมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ เนี่ยทำคลิปให้พี่ ดูนานเลย <laughs> พอดีไปทำงานอยู่สุรินทร์ครับปีหนึ่ง พอดีได้กลับมาบ้านเลยมาถ่ายคลิปให้พี่ๆดูครับนี่ครับเป็นสปิ๋วครับผม ลมเริ่มมาครับมานิดๆละลม โอเคครับเดี๋ยวมีอาการอย่างผมถ่ายให้ดูอีกทีครับผม ว่าเราจะได้อีกตัวไหมลุ้นกันต่อไปครับ หน้าดินเรามีอาการครับหน้าดินเราโดนแล้วครับผม นี่ครับหน้าดินเราโดนแล้วครับ วัดเลยครับ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าครับผมขอหมุนก่อน อุ้ยติดครับผมติดครับโอเคครับลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาก่อนครับโอเคครับผมหมุนมา <laughs> โอ้โหไม่มีขาตั้งกล้องไม่ดู reaction เลยครับนี่ครับมาแล้วครับ เป็นปลาอะไรครับผมอุ้ยปลาในอุ้ย อันนี้ปลาในไซส์ใหญ่เลยครับ นี่ครับ ได้ปลาในแล้วครับสีสวยนะครับ อุ้ย โอเคครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นกันครับผม โอเคครับเอาขึ้นมาได้นะครับผม <laughs> นี่ครับปลาในไซส์ใหญ่เลยครับ เราไม่ต้องการ แค่ปลานิลครับผม โอ้โห นี่ครับ ปลาในไซส์ใหญ่ครับผม โอ้ โอเคครับเดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อนครับ นี่ครับผมปลดแล้วครับ <laughs> อันนี้เราปล่อยนะครับเราไม่เอาครับผมเราเอาแต่ปลานิลนะครับ ปลาในแล้วก็ปล่อยไปครับ นี่ครับผม ครับปล่อยไปครับปลาในเราไม่เอาครับ เอาแต่ปลานิลครับ ผมว่าหน้าดินเราไม่ตกแล้ว <laughs> ได้แต่ปลาในครับผม เอามาตกสปิ๋วดีกว่าครับเอาปลานิลดีกว่า โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับ <laughs> เราจะได้แต้มเพิ่มไหม โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มเงียบๆแล้วครับผม ก็มีอาการมาตอดในบางทีครับนี่ครับ นานๆทีมาตอดทีครับผม <laughs> ตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วครับ นี่ครับ น่าจะเป็นปลาเล็กครับมาตอด ตอนนี้ก็เมฆเยอะครับบังแดดให้เราได้อยู่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับจมแล้วครับวัดเลยครับผมอุ้ยติด อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับ อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม อุ้ย อุ้ยผมไม่มีมืออุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ยขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมอุ้ยอุ้ย อุ้ย ปลาอะไรเนาะ ปลาอะไรอุ้ยโอ้โหปลาในอีกแล้วครับ ปลาไปพันโตนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นก่อนครับ เรียบร้อยครับหลุดครับผม <laughs> มันพาไปพันตอซะใหญ่เลยครับนี่ครับ เมื่อกี้เป็นปลาในครับ ไฟใหญ่ๆนะครับผมโอ้โหมันให้พี่ๆดูเลยครับมันหลุดก่อนนี่ครับ มันพามาพันกิ่งนี่แหละครับ แม่นเลย นี่ครับหลุดแล้วครับ โอ้โห เมื่อกี้ตัวใหญ่เลยครับผม พาไปพันตอแล้วหลุดเลยครับนี่ครับ โอ้โหไม่ใช่ปลานิลนะครับเป็นปลาในครับ โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับผมว่าเราจะได้อีกแต้มไหม โอเคตอนนี้ก็ ผ่านมา1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ <laughs> หลังจากที่ได้ปลาในไปก็ไม่มีอาการเลยครับก็มีมาตอดมีอะไรเป็นบางคราวครับผม ตอนนี้ก็4 โมงแล้วครับ วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับผม <laughs> วันนี้ก็ได้ไป2 แต้มครับผมเป็นปลานิลแล้วก็ ปล่อยไปอีก 2-3 ตัวครับปลาใน แล้วก็ปลาตะเพียนครับ โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆนะครับที่คอยติดตามกันตลอดนะครับผม ยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆครับอาจจะทำคลิปช้าบ้างครับผมช่วงนี้ โอเคครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ